กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยครับผมก็นะฮะคลิปนี้ก็ไม่ได้มามีอะไรมากก็ จะมาบอกว่า ขอบคุณทุกคนเลยครับนะที่มากด Subscribe ตั้งแต่เริ่มทำ Channel แล้วก็มาดูทุกคลิปทุกวิวทุก world อะไรผมขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับก็ ผมก็คงจะไม่ได้ อัพคลิปหรืออะไรใน channel นี้อีกแล้วนะครับก็ อยากจะบอกขอบคุณทุกคนจริงๆ ก็คือ channel นี้อาจจะปล่อยล้างปล่อยทิ้งล้างไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยตอนนี้อย่าลืมว่า นะครับอย่าลืมเลยว่ามากด sub channel ใหม่ด้วยนะฮะชื่อ channel ว่า Tree Slot นะครับผมนะฮะ คือไม่ได้จะเลิก cast หรือแต่อย่างใดแต่ว่าจะมาทำ channel นะรวมกับพี่หนอนด้วย นะครับก็พี่หนอนพี่วอป3คนนะเป็น รวมทำ channel เดียวกันก็คือจะมีคลิปแยกกันเลยนะฮะแล้วก็มีรวมกันบ้างอันนี้ก็แฟนเพจครับนี่ก็โลโก้นะฮะก็อย่าลืมมากดไลค์แล้วกด Subscribe Channel ใหม่ด้วยนะครับผมขาดไม่ได้ต้องมากด sub ไว้นะก็จะเป็น channel ที่ทำแบบ เนี่ยตอนนี้ก็มีคลิปพี่หนอนนะฮะอัพลงไปแล้วก็คือ Witcher 3นั่นเอง part แรกก็คือจะมา re-up ใหม่ของพี่หนอนแต่ของผมน่าจะทำใหม่หมดเลย ก็นะฮะอย่าลืมมากดติดตามกด Subscribe กดไลค์แฟนเพจอะไรก็ด้วยนะฮะก็จะเป็นคลิป3หนุ่ม3มุม3สไตล์สหายสยายตูดนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะมากดไลค์และ Subscribe กันด้วยครับขอบคุณครับ